สวัสดีครับ ผมช่างโอจากบริษัท Icon Roof นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการติดตั้งระแนงนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสร้างเองนะครับ อาจจะมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเมตรนะครับ ความสูงระแนง หนึ่ง เมตรนะครับ ใช้เวลาติดตั้งแค่ สอง วันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในส่วนของโครงสร้างเหล็กนะครับ เราก็ผลิตมาจากที่ร้านนะครับ อบสี powder coat เรียบร้อย
สี powder coat นะครับจะมีลักษณะเป็นฝุ่นนะครับเป็นสีฝุ่นนะครับเวลาการใช้งานก็จะใช้ปืนไฟฟ้านะครับเป็นลักษณะขั้วบวกขั้วลบครับพ่นเข้าไปที่ชิ้นงานนะครับแล้วก็ไปทำการอบสีอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จออกมาแล้วก็จะได้ผิวงานที่เรียบเนียนนะครับแล้วก็เกาะพื้นผิวได้ดี
แล้วก็ทำการติดตั้งบนรั้วนะครับ ความยาวทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เมตรนะครับ ก็ใช้เวลาติดตั้งโครงข้าวเนี่ยหนึ่งวันนะครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ติดตั้งระแนงนะครับ วันนี้ก็ได้เสร็จครับ ใช้เวลา สอง วันนะครับ ตอนนี้เรามาดูช่างทำงานกันนะครับ ส่วนนี้จะทำการติดตั้งโครงบนรั้ว บนรั้วเลยนะครับ เพราะว่าส่วนของรั้วเนี่ย ของลูกค้าเนี่ยเขาจะเป็นรั้วที่สร้างเองนะครับ เราก็สามารถตั้งบนรั้วได้นะครับ แล้วก็มีการค้ำยันด้านหลังนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะฮะ ส่วนนี้คือตัวระแนงไวนิล Amigo นะครับ มีความเหนียวมากเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะอยู่ที่ขนาด สาม เมตรนะครับ เนี่ยครับน้ำหนักเบามาก ตัวโครงสร้างนะครับ ตัวโครงสร้างตัวนี้จะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ ก็สังเกตนะครับ โครงสร้างของโครงข้าวเนี่ยใช้เหล็กไม่เยอะเลยนะครับ เพราะว่า ตัวที่เรายิงเนี่ยมันจะเป็นตัวโครงข้าวในตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ก็สังเกตงานเพราะว่าตัวนี้มันจะน้ำหนักไม่เยอะนะครับ โครงสร้างเราก็จะลดเรื่องน้ำหนักลงได้นะครับ ติดตั้งก็ง่ายนะครับ ส่วนโครงสร้างเหล็กต่างๆ นี้ก็แล้วแต่ระยะ ความสูงนะครับ ความสูงความกว้าง เราก็สามารถปรับเหล็ก ให้มีความแข็งแรงได้ตามหน้างานเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเก็บงานนะครับ เป็นลักษณะปอปลาแบบนี้นะครับ เอาไว้เก็บงานในส่วนของรอยต่อนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ตรงรอยต่อนะครับ ก็จะมีตัวกระทงสองตัวนะครับ แล้วก็ระยะแอดของตัวกระทงเนี่ยไม่เกินหกสิบเซนนะครับสำหรับตัวระแนงนะฮะ ในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็ ช่างได้ทำการติดตั้งตัวระแนงแล้วก็เก็บขอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้จะมีความยาวอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะครับ อันนี้ใช้เวลาอยู่ครึ่งวันในการยิงกระทงแล้วก็ติดตัวระแนงนะครับ